ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ช่วงประเด็นสนทนากับรายการทันข่าวเที่ยงวันนะคะซึ่งอย่างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมได้ทราบตั้งแต่ช่วงต้นรายการค่ะว่าไม่อยากจะให้ทุกท่านได้พลาดนะคะกับการพูดคุยกันวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานแสดงนิทรรศการงานพัฒนาชุมชนภาคตะวันออกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะได้รับเกียรติจากสองท่านนะคะที่จะมาพูดคุยกันก็คือคุณเชิดพันธ์บุญเกิดประธานชมรมอาสาพัฒนาชุมชนภาคตะวันออกและอีกหนึ่งท่านนะคะคือคุณจิดาภาบุญเสมอค่ะซึ่งท่านเป็นเลขานุการชมรมอาสาพัฒนาชุมชนภาคตะวันออกนั่นเองนะคะขณะนี้ทั้งสองท่านมาอยู่ในรายการกับดิฉันเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
เห็นภาพของผลิตภัณฑ์นะคะที่นำมาวางไว้ตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผ้าในเรื่องของเครื่องประดับนะคะแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้รู้ถึงเรื่องราวแนวความคิดในการจัดงานนะคะที่จะมีขึ้นในพื้นที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่จัดนะคะครั้งที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ครั้งนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าที่ผ่านมาต้องได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจึงได้มีการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะคะวันนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามคุณเชิดพันธ์นะคะเป็นประเด็นแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานนิทรรศการงานพัฒนาชุมชนภาคตะวันออกครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะต้องขออนุญาตเรียนถามถึงความเป็นไปเป็นมาของการริเริ่มในการจัดงานค่ะ
ครับ งานนิทรรศการงานพัฒนาชุมชนภาคตะวันออกนั้นเราจัดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะ
ค่ะ
ซึ่งใน สิบเอ็ด ครั้งแรกนี่จะเป็นการเผยแพร่กิจกรรมงานของพัฒนาชุมชนซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ได้ร่วมกันจัดระหว่างชมรมอาสาพัฒนาชุมชนภาคตะวันออกกับศูนย์ศึกษาและพัฒนา ก็เพื่อเป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายให้สินค้าโอท็อปต่างๆได้มีโอกาสมาจำหน่ายร่วมกันนะเพราะฉะนั้นในครั้งต่อมานี่จะเป็นการช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเสียมากกว่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของวัตถุประสงค์หลักๆเลยนะคะเพราะว่าทราบมาว่าสินค้าที่นำมาจำหน่ายไม่ได้จำเพาะเอ่อไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นของชลบุรีอย่างเดียวนะคะเรามีหลากหลายจังหวัดเลยทีเดียว
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยก็เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรภาคประชาชนคือชมรมอาสาพัฒนาชุมชนนะเพราะเมื่อก่อนนี้มีชมรมอาสาพัฒนาชุมชนกับชมรมสตรีภาคตะวันออกได้ร่วมกันจัดงานนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็ได้สร้างความเข้มแข็งของของชมรมทั้งสองชมรมนี้นะ แล้วก็ได้มีการจัดหาช่องทางเพื่อการจำหน่ายของกลุ่มต่างๆซึ่งผลิตสินค้าโอท็อปนะเพิ่มช่องทางจำหน่ายให้เขา ในศูนย์ก็มีการแหล่งเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาชุมชนนะ
ค่ะ
ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในชุมชนอยู่ในศูนย์ด้วยเพื่อเป็นการเผยแพร่แหล่งต่างๆเหล่านี้ด้วย
ค่ะ
ครับผม
นี่คือวัตถุประสงค์หลักๆเลยหัวใจหลักของการจัดงานนี้ขึ้นนะคะซึ่งก็เป็นงานที่จัดกันอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะว่าครั้งนี้ครั้งที่
ครับ
ยี่สิบเก้า แล้วค่ะในครั้งนี้นะคะรูปแบบการจัดงานเป็นยังไงบ้างคะคุณจิรภาคะ
ค่ะรูปแบบการจัดงานนะคือปกติแล้วเนี่ยเราจะจัดปีละสองครั้งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ครั้งแรกที่เราจะจัดประจำปีคือช่วงเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภานะคะและครั้งที่สองของของปลายปีก็คือเดือนกันยานะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็รูปแบบก็คือเป็นการบริหารจัดการโดยชมรมอาสาพัฒนาชุมชนภาคตะวันออกนะคะ
ค่ะ
เอ่อเราจะจัดงานระหว่างวันที่ห้า วันที่ห้าถึงวันที่เก้ากันยานะคะระหว่างเวลาก็คือเก้าโมงเช้า เอ่อถึงสี่ทุ่มนะคะ เอ่อซึ่งมีผลิตภัณฑ์จากกลุ่มตามโครงการและจากกลุ่มอาชีพต่างๆนะทั่วเอ่อประเทศไทยนะนำมาวางจำหน่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารอาหารแห้งเครื่องดื่มนะคะเป็นเป็นผ้าไหมเอ่อเป็น สินค้าพวกนี้นะคะเป็นเอ่อเครื่องแต่งกายนะคะเครื่องแต่งกายเป็นผ้าไหมเป็นอาหารแห้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายจากทั่วทุกภาค ประเทศมาร่วมจัดแสดงสินค้ากับเราค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นรูปแบบหลักๆของการจัดงานนะคะ อย่างเมื่อสักครู่ที่คุณจิดาภาบอกว่างานเนี่ยปีหนึ่งเราจัดสองครั้งต้องบอกว่าบางพื้นที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งครั้งเดียวก็เหนื่อยแล้วสำหรับการจัดงานนี่คนจัดก็แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วปีหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ทีนี้เรามีศักยภาพถึงขนาดที่จะจัดปีหนึ่งสองครั้งได้
ครับ ครับ
เราทำงานกันยังไงคะคุณจิดาภาคะ
คือการบริหารจัดการเนี่ยต้องต้องต้องขอขอบคุณทางศูนย์นะคะศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนซึ่งท่านทางผอได้ให้การสนับสนุนทางกลุ่มชมรมของเราด้วยดีมาตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะแบ่งงานกันก็คือ คือหลังจากจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือทุกเราจะมีการประชุมประเมินนะคะประเมินการทำงานว่าผลการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะมีข้อติติงเช่นไรเราก็นำมาปรับปรุงแก้ไขกันนะคะแล้วก็มีการวางแผนคือเป็นประจำทุกปีเนี่ยคือกุมภากับกันยาเนี่ยเราต้องจัดแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ทำให้เรามีศักยภาพนะคะในเรื่องของการจัดงานได้ถึงปีหนึ่งสองครั้งเลยทีเดียว แล้วก็เป็นการเปิดช่องทางนะคะให้กับผู้จำหน่ายสินค้า โอท็อป ในแต่ละจังหวัดนั้นได้มีช่องทางเป็นที่รู้กันเลยว่าต้นปีกับช่วงกันยานะคะต้องมาเจอกันที่นี่ที่ชลบุรีนะคะสำหรับในเรื่องของกิจกรรมภายในงานล่ะคะคุณจิดาภาคะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ใช่ ค่ะ กิจกรรมภายในงานก็จะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนนะคะ
ค่ะ
จากท้องถิ่นจากกลุ่มอาชีพและองค์กรเครือข่ายในงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะแล้วก็มีการจัดแสดงเผยแพร่ฐานเรียนรู้ภูมิปัญญานะคะ เศรษฐกิจชุมชนตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีการประกวดร้องเพลงนะซึ่งตรงนี้ต้องเชิญชวนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าใครมีลูกมีหลานนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งมีความสามารถในด้านการร้องเพลงเนี่ยเชิญชวนเลยว่าเราจะมีการประกวดร้องเพลงเนี่ยทุกคืนแล้วก็จะมีการตัดสินและมีให้รางวัลทุกคืนด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงคือการประมูลสินค้าสินค้านี่คือถ้าเราประมูลเสร็จแล้วเนี่ยจะมีการนำรายได้จากการประมูลสินค้าเนี่ยไปสมทบ กองทุนเด็กนะคะซึ่งเด็กด้อยโอกาสอะไรเงี้ยซึ่งชมรมเราก็จะมีการไป
ค่ะ
ไปร่วมทำบุญเป็นประจำทุกปีเช่นกันค่ะ
ค่ะสำหรับในเรื่องของการประกวดร้องเพลงนะคะลงลึกนิดนึงค่ะว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมการประกวดได้ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ค่ะ ให้ประธาน
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ตอบดีกว่าค่ะ
เป็นเชิญค่ะ
อ่าอันนี้เราเวลาประกวดเนี่ยเราจะตัดสินแบบคืนต่อคืนนะฮะเพราะนั้นคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงหรือว่าแม่ค้าที่มาขายของจำหน่ายของก็สามารถส่งประกวดได้เพราะฉะนั้นเราเราไม่ได้จำกัดนะฮะ
อ่าค่ะ ค่ะ เอ่อ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องอยู่ในชลบุรีไม่ไม่ได้จำกัดนะคะ
ครับไม่ได้จำกัดฮะคนที่มาเดินเที่ยวซื้อของรู้ว่ามีการประกวดก็สมัครได้
อ๋อสมัครได้จะเลย
แม่ค้าที่มาขายของก็สมัครได้
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่ไม่ประกวดก็แม่ค้าก็ เปิดโอกาสให้มาร้องเพลงสร้างบรรยากาศสนุกสนานกันไปก่อนครับผม
ค่ะก็เป็นบรรยากาศเป็นกันเองนะคะสำหรับในเรื่องของกิจกรรมโดยภาพรวมของงานค่ะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสินค้าที่นำมาจำหน่ายนะคะ ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยล่ะ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ไปเลือกชมเลือกซื้อกัน สินค้าที่นำมาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายภายในงานมีกี่ประเภทคะคุณจิรภาคะ
ทั้งหมดจะมี ห้า ประเภทนะคะทั้งหมดเนี่ยคือ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บูธเนี่ยตอนนี้ก็คือจองเต็มหมดแล้ว
ค่ะ
พื้นที่เราเต็มแล้วนะคะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บูธนี่ก็จะแบ่งเป็นเครื่องประดับ สามสิบ บูธนะคะ แล้วก็มีของใช้ สามสิบเก้า บูธ เครื่องแต่งกาย เอ่อ หกสิบสาม บูธนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพร สิบเจ็ด บูธ เอ่อ เป็นอาหารเนี่ย สิบแปด บูธ ซึ่งแต่ละบูธแต่ละโซนเราจะจะแยกเป็นแผนกไว้เลย จะเป็นโซนอาหาร เป็นโซนพวกเครื่องใช้ เป็นโซนผ้าอะไรลักษณะนี้นะเครื่องไม้เราก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างเนี่ยจะแบ่งเป็นโซนไว้จะเดินง่ายหาง่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับสถานที่ของของการจัดงานนี้ค่ะ
เครื่องประดับ
สถานที่
ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนชลบุรีจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนชนชายนะคะหาง่ายค่ะ
อืม ค่ะ
เรื่องที่จอดรถเราก็จัดไว้อย่างดีเป็นระบบนะคะ
ค่ะ สำหรับในเรื่องของที่จอดรถนะคะ เรียนถามนิดนึงเพราะว่าหลายๆงานเนี่ยคนที่ไปในงานนะคะมักจะกังวลว่าโอ้โหไปจอดรถไกลๆไว้เนี่ยกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เรามีการจัดในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ครับในในในบริเวณงานนั้นเราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลในเรื่องความปลอดภัยของรถการจราจรต่างๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะจัดให้พวกที่มาจำหน่ายสินค้าเนี่ยเอารถไปจอดไว้ในที่ข้างในเลยฮะเราจะมีที่จอดสำสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะอยู่อีกโซนต่างหาก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่งานคือไม่ใช่จะมาเดินเที่ยวส่วนใหญ่จะมาซื้อของเพราะฉะนั้นจะมีหมุนเวียนเปลี่ยนกันออกไปเพราะฉะนั้นการจราจรอาจจะมีคับคั่งบ้างในช่วงที่เลิกงานช่วงเย็นนิดหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่รถก็จะเวียนเข้าเวียนออกตลอดเรามีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยการความสะดวกให้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับการจัดงานหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมากว่าจะมาถึงครั้งนี้ได้แน่นอนว่าอย่างที่คุณจิดาภาบอกว่าจัดไปครั้งหนึ่งก็ประเมินผลกันทีจัดไป
ใช่
ครับ
ครั้งหนึ่งก็ประเมินผลกันทีผลการประเมินล่าสุดนะคะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยภายในงานการเลือกซื้อสินค้าเป็นยังไงบ้างคะคุณจิดาภาคะ
อืมยอดขายค่อนข้างดีค่ะเพราะว่าสินค้าที่เรานำมาจำหน่ายเนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพจริงๆ
ค่ะ อืม
เอ่อท่านผู้ชมที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เดินมาชมเฉยๆ คือทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยคือตั้งใจมาซื้อสินค้าของเรา เพราะว่าสินค้าค่อนข้างคือนำมาหลากหลายจากทั่วทุกภาคประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาก็คือตัดสินใจซื้อได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของการคัดเลือกสินค้าคุณเชิดพันธ์คะเรามีการคัดเลือกกลุ่มที่นำมาจำหน่ายยังไงบ้างไหมคะมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
ครับ กลุ่มสินค้าที่จะเข้ามาจำหน่ายจะต้องเป็นสินค้า โอท็อป นะฮะได้รับการการันตีจากแต่ละจังหวัดมานะฮะต้อง
ต้องโอท็อปอย่างของจริงๆนะของแท้นะคะค่ะ
โอท็อปต้องโอท็อปจริงๆของแท้นะฮะเพราะนั้นจะเข้ามาขายได้ได้ต้องผ่านการคัดเลือกมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ที่มาขายอยู่จะเป็นร้านค้าที่มาขายอยู่เป็นประจำ
อื
พอ
ม
รู้ว่าทางนี้จะจัดงานปุ๊บเนี่ยยอดจองก็จะเต็มทุกครั้ง เพราะนั้นเราก็ต้องหาทางหาช่องทางขยายแล้วมันก็ไม่มีที่ขยายเต็มหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้
นี่ก็คือเต็มที่แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบูธนะคะ
เต็มที่แล้วครับผมอ่าฮะเพิ่มขึ้นทุกปี
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบูธเนี่ยคนเดินก็เดินกันเหนื่อยแล้วนะคะดูรับรองว่าเต็มอิ่มแน่นอนนะคะสำหรับการเลือกดูเลือกซื้อ
อ่าฮะครับผมอ่าฮะ ครับ อืม
ทีนี้ในเรื่องของสินค้า โอท็อป ในแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีความโดดเด่นของเขาไปนะคะอย่างทางภาคอีสานเนี่ยอาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องของผ้านะคะ
เรื่องของผ้าครับ
บางจังหวัดก็โดดเด่นในเรื่องของเครื่องประดับ
ครับ
นะคะทีนี้จังหวัดชลบุรีของเราโดดเด่นเรื่องอะไรคะ
ชลบุรีนี่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเรื่องอาหารการกินมากกว่าเพราะชลบุรีอุดมสมบูรณ์ชลบุรีมีชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเครื่องจักสานของทางพนัสนี่ก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะแต่อาหารการกินนี่ชลบุรีนี่เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อุดมสมบูรณ์นะคะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะอาหารการกินเช่นอะไรบ้างคะ
ไม่มีที่ไหน ครับ อาจจะมีพวกอาหารทะเลนะแล้วก็อาหารที่ปรุงสดๆเลยจากที่ร้านนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดเรามองกันในเรื่องของสินค้า โอท็อป ด้านอื่นด้านของใช้ด้านผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยความงามตอนนี้ของชลบุรีเรามีบ้างไหมคะ
เอ่อของชลบุรีเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะ เอ่อของชลบุรีส่วนใหญ่ผมว่ามันจะหนักไปพวกอาหารการกินมากกว่านะแต่ก็มีผ้าอยู่บ้างนะมีมีผ้าของเราอยู่บ้าง
นะเราเน้นของกินนะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ในเรื่องของสินค้า โอท็อป นะคะโดยภาพรวมของชลบุรีเราเลยเนี่ยการเจริญเติบโตของกลุ่ม โอท็อป ในบ้านเราเป็นยังไงคะเป็นไปได้ด้วยดีไหมในเรื่องของการจัดจำหน่ายค่ะ
เอ่อตอนนี้ในที่ของของภาคเราดีขึ้นนะดีขึ้นเพราะว่ามีหลายหลายหลายกลุ่มได้มีโอกาสไปขายในงานอย่างเช่นงานที่เมืองทองธานีอย่างเงี้ยนะฮะยอดขายยอดจำหน่ายดีมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันก่อน มีคุยถึงเรื่องน้ำมะม่วงน้ำปลาหวานของเราก็ตอนนี้กำลังไปได้ดีเพราะว่ามีโอกาสได้ติดโอท็อปแล้วก็ได้ไปขายที่เมืองทองธานีนะของชลบุรีเรา
อืม เออ ไม่น่าเชื่อนะคะมะม่วงน้ำปลาหวานติด
ครับ
โอท็อป
ครับผมฮะแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ขายดี
ถูกปากคนไทยด้วยนะคะ
ครับ ครับผมอ่าฮะ
ค่ะ สำหรับในเรื่องของการพัฒนาตัวสินค้านะคะต้องยอมรับค่ะว่า โอท็อป เนี่ยมันจะเป็นปัญหาอยู่บางช่วงบางเวลาค่ะว่า
ครับ
คนในแต่ละพื้นที่คนในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีความสามารถรวมกลุ่มกันได้ทำออกมาแต่ไม่มีช่องทางการจำหน่ายสุดท้ายก็ล้มหายตายจากค่ะ
อืม ใช่ครับ ครับ
คุณจิดาภามองในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะว่าเราควรได้รับการสนับสนุนยังไงดี
คือมันต้องมีการสนับสนุนนะคะซึ่งตอนนี้จังหวัดชลบุรีเราเนี่ยได้มีพัฒนาชุมชนของจังหวัดชลบุรีเนี่ยให้การสนับสนุนเราอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการเพิ่มช่องทางเนี่ยซึ่ง ณปัจจุบันเนี่ยคือได้ร่วมทาง ปั๊มปตทนะ
ค่ะค่ะ
ได้เปิดโอกาสให้กลุ่ม โอท็อป ของเราเนี่ยเอาไปไปวางสินค้าจำหน่ายได้ที่ที่
อืม
ปั๊มปตท สาขาแหลมฉบังขาเข้าชลบุรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะให้จำหน่ายเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้นเดือน
ค่ะ
ตอนนี้คือให้เดือนละหนึ่งครั้งแต่ว่า
ค่ะ
จะให้ถึงสิ้นปีนี้ซึ่งปีหน้าเนี่ยยังยังไม่ทราบแน่ว่าจะให้ต่อต่อหรือเปล่าจะให้เราไปขายต่อหรือเปล่าซึ่งตรงนั้นขายดีมากต้องบอกว่าขายดีขายดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็การอบรมวิชาความรู้ก็คือทางพัฒนาชุมชนเนี่ยก็จะมีอบรมให้ตลอดเลย
ค่ะ
นะคะจะมีในเรื่องของการสนับสนุนบรรจุภัณฑ์ด้วยนะคะ
อืมค่ะ ที่ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้คือปตทใช่ไหมคะ
ปั๊มปตท ปั๊มปตทใช่ใช่ที่ที่ขาเข้าตรงขาเข้าชลบุรีอะตรงแหลมแหลมฉบังปั๊มใหญ่ๆเลยใช่
ค่ะ อืมยอดขายยอดขายค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ยอดขายดีค่ะขนาดไข่เค็มปลาชูนะคะคือ
ค่ะ
วันหนึ่งแปดเก้าพันต่อวันนะคะ
ค่ะ งั้นก็คงต้องฝากไปถึงปตทเลยตรงนี้เลยนะคะยังไงก็
ค่ะ คืออยากให้สนับสนุนเราอีกค่ะ
นะคะต่อไปเรื่อยๆทุกๆปีค่ะเพราะว่าอ่ย่างน้อยๆนะคะนี่คือหนึ่งช่องทางที่ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้สามารถเป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าได้นะคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามองกันในหลักความจริงอะคุณผู้ชมคะสินค้าต่อให้ดีแค่ไหนทำออกมาสวยแค่ไหนทำให้มีคุณภาพแค่ไหนถ้ามันไม่มีช่องทางการจำหน่ายที่
ใช่
ใช่ค่ะค่ะ
ลำบากมากๆนะคะก็อยากให้ในส่วนของภาคธุรกิจหรือว่าองค์กรต่างๆที่เขามีช่องทางช่วยกันสนับสนุนเพราะว่า
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เศรษฐกิจในแต่ละชุมชนนั้นดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ณวันนี้ค่ะคุณเชิดพันธ์คะถ้าเกิดว่ามีกลุ่ม โอท็อป หรือว่ากลุ่มชาวบ้านที่เขารวมตัวกันทำสินค้าแล้วจะเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพสินค้าในเรื่องของการขออย.หรือว่าเรื่องต่างๆเนี้ยค่ะ
อืม
เราจะปรึกษากันได้ที่ไหนบ้างเขาจะมีภาครัฐให้การช่วยเหลือยังไง
ครับ อ่า ครับ ตอนนี้เนี่ยท่านปรึกษาได้เลยที่สำนักงานพัฒนาชุมชนนะทุกอำเภอทุกจังหวัดจะให้คำปรึกษาเรื่องนี้และยังมีในในภาคของอ่าในฝ่ายของเกษตรก็ยังให้ข้อแนะนำพวกนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในเรื่องแพคเกจจิ้งต่างๆในเรื่องช่องทางตลาดนะวิธีการที่จะเข้าสู่
ค่ะ
โอท็อป เนี่ยให้ได้มาตรฐานทำยังไงเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยแนะนำให้การช่วยเหลืออยู่ตลอด
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็มีภาครัฐนะคะยังพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเพียงแต่ว่าในส่วนของผู้ผลิตเองก็ต้องทราบช่องทางว่าจะต้องไปหาเจ้าหน้าที่ในส่วนไหนบ้างนะคะในการที่จะช่วยเหลือค่ะทีนี้การจัดงานในครั้งนี้ครั้งที่
ครับ ครับผม ครับผม อ่าฮะ
ยี่สิบเก้า สิ่งที่คุณเชิดพันธ์คิดว่าจะได้รับในงานนี้คืออะไรคะ
ครับ อย่างแรกคือจะได้เผยแพร่ในในเรื่องของกิจกรรมของงานของพัฒนาชุมชน
ค่ะ
นะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าได้สร้างศักยภาพในการทำงานของภาคประชาชน
ค่ะ
นะแล้วก็มีการบริหารจัดการมีการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชน นะในส่วนของศูนย์ก็ได้มีโอกาสเผยแพร่แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาในเรื่องแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
นะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราได้กันครบถ้วนครับผม
ค่ะก็เป็นความหลากหลายในเรื่องของสิ่งที่ได้รับจากงานไม่เพียงแต่ยอดซื้อยอดขายเท่านั้นนะคะเราต้องมองลึกเข้าไปว่าสิ่งที่เราได้มากกว่านั้นค่ะในเรื่องของการจัดงานนะคะ
ครับ
ยี่สิบเก้า ครั้งแล้วสำหรับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานค่ะที่ได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากภาคประชาชนนะคะทีนี้ในช่วงท้ายส่งท้ายกันสั้นๆค่ะในเรื่องของการไปร่วมงานค่ะคุณจิราภามีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมบ้างคะเรียนเชิญค่ะ
ใช่
ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะที่ได้รับทราบรับข่าวตรงนี้นะคะก็อยากให้ไปช่วยกันช้อปปิ้งดูสินค้าที่คุณภาพดีของเรานะคะซึ่งสินค้าเนี่ยยอมรับว่าหลากหลายนะสวยงามน่าซื้อนะคะน่าจับจ่ายซึ่งราคาก็ไม่แพงมากก็ก็เรียนเชิญนะวันที่ห้าถึงวันที่เก้ากันยานะเวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ค่ะมีอะไรอยากเพิ่มเติมเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับปีนี้นะฮะสินค้ามาจากทั่วประเทศนะเพราะว่าท่านมาที่นี่ที่เดียวนะเท่ากับว่าท่านได้ช็อปสินค้าโอท็อปทั่วประเทศเลยนะฮะเหมือนได้เที่ยวทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยโซนในเรื่องของเครื่องประดับเนี่ยเราจะมีเต็นท์พิเศษซึ่งไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่ผ่านมาจะเหมือนเต็นท์กับทั่วๆไปแต่ปีนี้เราจัดโซนเป็นเต็นท์ให้พิเศษเป็นเต็นท์ขาว
เหมือนได้ไปเที่ยวทั่วประเทศเลยนะคะ
นะจะดูดูดี สมกับสินค้าที่เครื่องประดับเต็มที่ครับผม
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมนะคะก็แวะเวียนไปร่วมงานนี้ได้นะคะ
นะฮะ
รับรองว่าคุณจะถูกอกถูกใจกับสินค้า แต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคนะคะ ไปงานนี้งานเดียวรับรองว่าเหมือนเที่ยวทั่วไทยนะคะไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทางไกลๆด้วยนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ห้าถึงเก้า กันยายนนี้ฝากไปด้วยสำหรับการจัดงานแสดงนิทรรศการงานพัฒนาชุมชนภาคตะวันออกครั้งที่ ยี่สิบเก้า วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติกับรายการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักสักครู่นะคะ แล้วกลับมาติดตามในช่วงประเด็นข่าวสักครู่ค่ะ